Audio Jungle. Audio Jungle.
ตอนนี้เราอยู่ที่สนามแข่งรถที่มอเตอร์สปอร์ตของสุวรรณภูมินะครับ มาเพื่อทดสอบสมรรถนะรถรุ่นใหม่ครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นรุ่นเดิมอะครับ ก็คือ Suzuki Swift ครับ แต่รุ่นนี้พิเศษกว่าเดิมก็คือเป็นรุ่นของ จี แอล Max Edition ครับ มาพร้อมชุดแต่งครับ อารมณ์การขับขี่สนุกเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเราจะไปขับขี่ในสนามกันเป็นลักษณะของ gymkhana ส่วนในเรื่องของดีไซน์ว่ามีความต่างความแปลกไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ครับเป็นไงฮะขับขี่สนุกจริงๆนะครับเร้าใจจริงๆกับรถรุ่นนี้นะครับผมเชื่อว่าใครที่ชื่นชอบรถเล็ก ๆ อย่างเงี้ยแล้วก็ขับประหยัดขับสนุกครับซูซูกิรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งที่ตอบโจทย์แล้วก็มีความต่างในเรื่องของดีไซน์ที่แตกต่างไม่เหมือนใครครับใครฉะนั้นที่สนใจนะครับ ตอนนี้ไปแวะชมแวะสัมผัสลองขับได้ที่โชว์รูมของซูซูกิได้ทั่วประเทศครับขับฟรี เก้าสิบ วันเลยทีเดียวกับแคมเปญดีๆครับ